ประเทศญี่ปุ่นได้ชื่อว่าแดนอาทิตย์อุทัย เพราะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนประเทศอื่นใดในโลก ในวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระธรรมกายโทชิงิเวลานี้ ความสว่างไสวยิ่งทับทวีเพิ่มขึ้น เมื่อเหล่าธรรมทายาทในชุดขาวบริสุทธิ์ ประคองพานใบบัว แปรแถวเข้าสู่พิธีตัดปอยผม เพื่อตัดความกังวล และตอกย้ำเจตนาอันแน่วแน่ ในการเดินตามรอยบาทพระศาสดา โดยมีคณะผู้ปกครองและญาติมิตรของเหล่านาคธรรมทายาท ร่วมพิธีตัดปอยผมและอนุโมทนาต่อการบวชครั้งนี้ด้วยความอิ่มเอมใจ
思い出せなくても、今この時に今までのすべての間違い、迷惑、悪いことを許し。
จากนั้นเหล่านาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอขมาและรับมอบผ้าไตรจากผู้ปกครองและคณะญาติมิตรเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในการสั่งสมมหากุศลจากการออกบวชเพื่อศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพอันงดงามของกุลบุตรชาวญี่ปุ่นและชาวไทยกว่า เจ็ดสิบ ท่าน มีกุศลเจตนาอันยิ่งใหญ่ เข้าร่วมโครงการปฐมอุปสมบท สมโภชอุโบสถบูชาธรรม เนื่องในวาระเจริญอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย บัดนี้นาคธรรมทายาทจากทุกศูนย์อบรมในประเทศญี่ปุ่น ได้เปล่งวาจากล่าวคำขอบรรพชา เพื่อเปลี่ยนจากเพศคฤหัสถ์เข้าสู่ความเป็นบรรพชิต และน้อมรับการคล้องอังสะจากคณะสงฆ์ ซึ่งเป็นภาพทัศนานุตตริยะ คือการเห็นอันประเสริฐ และทรงคุณค่าอย่างยิ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย พิธีบรรพชาอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ ได้รับความเมตตาจากพระราชรัชวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่น รักษาการเจ้าอาวาสวัดปากน้ำญี่ปุ่น ได้เมตตาเดินทางมาเป็นพระอุปัชฌาย์ พร้อมพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ มาร่วมส่งเสริมและอนุโมทนาในวาระอันเป็นมหามงคล ที่เหล่ากุลบุตรผู้มีกุศลศรัทธา ออกบวชเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ช่วงเวลาสำคัญในชีวิตลูกผู้ชายได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเหล่าสามเณรธรรมทายาททุกรูปได้ทยอยเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา พร้อมเป็นสมณะที่ถึงพร้อมด้วยศีล สมาธิและปัญญา ซึ่งยังความปลื้มปีติใจมาสู่บิดามารดา หมู่ญาติ รวมถึงผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มีส่วนในงานบุญครั้งนี้
โสโส อัปปมาโร มนุโสสิ ปุริโสสิ ปุชิโสสิ ปาริปุณันเตปัตตาจีวรัง
กระแสทานของมหากุศลในการจัดงานปฐมอุปสมบทหมู่ สร้างความเบิกบานใจต่อพุทธบริษัทอย่างต่อเนื่อง ผู้มีบุญทุกท่านจึงได้พร้อมใจกันฉลองพระภิกษุบวชใหม่ด้วยการจัดงานตักบาตรขึ้น ในวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยสิริ เป็นประธานในพิธี หลังจากการบรรพชาอุปสมบทแล้ว พระธรรมทายาทได้เดินทางกลับศูนย์อบรมต่างๆ เพื่อฝึกฝนอบรมตนเองตามพุทธวิธี ศึกษาธรรมะอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ โดยใช้หลักความดีสากลห้าประการ คือสะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา และสมาธิ โดยมีพระอาจารย์และคณะพระพี่เลี้ยงคอยดูแลให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด
โอเคมาไทยの形になりますと、พุทธังสรณังคัจฉามิですよね。ธัมมังสรณังคัจฉามิ
まあ、まずはそうですね、いろんなあの僧侶の方とお話ししたり、あのいろいろ瞑想についたり、瞑想についてだったり、えっと、仏教についてあのお話をできる機会っていうのは非常にあの貴重ですので、あとは瞑想のをしている中で得られたその身体感覚だとか、そういうのをあの、まあ、ディスカッションあのできたっていうのはすごくよ、良かったなと思っています。
得たものとしては、幸せというのは自分の外にあるものではなくて、自分の心の中にあるもの。戒律を守り、それはシンプルな生活、いろんなことをしなくていい生活、自分の心と向き合う時間をたくさん作ること、それによって自分自身の中に心があり、自分自身の中に幸せがある、そういうことに気づけた、そのような時間を過ごさせていただいたと考えています。
いろんなお話も聞けるし、こんなになんか瞑想をちゃんとやる時間っていうのは日常の中でも全然なかったので、あとは本当にたくさん得られたものがあるので、なんかこうここのかかんがすごいあっという間に終わるかなっていうあの感想なので、あの本当にいい経験をさせてもらえたかなと思います。はい、ありがとうございます。
ทุกช่วงเวลาที่ผ่านเข้ามา จึงเป็นเวลาทองของชีวิต และจรรโลงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดา ดังพุทธพจน์ที่กล่าวไว้ว่า จรถะภิกขเวจาริกัง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ แปลความว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงจาริกไป เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนทั้งหลาย เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก การออกบวชครั้งนี้ทำให้พระธรรมทายาททุกรูปได้ดำเนินตามรอยบาทของพระศาสดา ในการประกาศพระสัทธรรม โดยมุ่งหวังให้บังเกิดประโยชน์สุขแก่มหาชนในแดนอาทิตย์อุทัยไปตราบนานเท่านาน